โอ้ยมันสบายแสน
อะไรเงินแสนครับ
โอ
เออ
แสนหนึ่งบ่
้
แสนเต็มมันบ่
มาไล่
แสนเต็ม
มาไล่เงิน
อะไรเงินแสน
แสน มันไม่ได้ใบพันไงก็ไปร้อย30,000ค่ะ ไปร้อย
แสนแสน
ร้อยแจ้งว่า
อะไรเงินแสน
ผู้ถ่ายรูปก็ถ่ายผู้พับก็พับ
เงินแสน
ห้องข้าพระเขานี่แหละ
โอ้ยเงินแสน
อะไรเงินแสนนะคะ
เงินแสน
ลูกหาเงินหาข้าวมันหวานที่ได้เดินทางลงกรุงเทพแล้ววันนี้
โอ้ยจะมันถูกมันหมายเนาะขอบคุณผู้คน
ร่ำรวย
คนไห้มาเด้อ
งานก็ไม่ไง
โอ้ยขอบคุณหลายๆผู้ให้มือนั่นกับ
ดีไม่แย่งงาน
โอ้ย ด้วยอยู่แห้งเด้อเด้อจะสุขแรงเด้อ
จะได้เดินทางมาแรงนี่แหละ
เออ
ไปมาแรงสิ
ปลอดภัยเออ
ไปชลบุรีไปทั่ว4-5 มื้อ
อืม
ผมกับเมื่อคืนนี่ซ้อมเนี่ยเมื่อคืนนี่ ถ้ากันซ้อมอยู่โดมเราวันนี้ก็เปล่ามากนี่แหละ เปล่ามากเมื่อคืนนี่ ว่านอนกับว่านี่อิ่มไปไหน
นี่ แฟนคลับผมมาหลาย
นี่ นี่ นะเมื่อกี้เขาวันที่นี่มาครับพี่น้องครับ
ไปเอาไปพักไว้ แล้ว
กูว่ากินแล้วกูกินแล้วกูก็มา
เด้อคนไหนมา
กินแล้ว
กินแล้วบ่ เอา
คุณไปแค้นไปเลยกินอิ่มคน
คนให้มา
แคนลูกไป ไปล้างมือมากินเขาลูก มาไปด้วย ล้างแล้วบ่ล้างอ่ะกินเลยครับลงมือเลยครับลงมือเลยเอา
กินเลย
ขอบคุณพี่มายาด้วยนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับขอบคุณสำหรับมาไล่ทุกพ่วงนะครับประวาสิเป็น ของ พี่เจ นะครับบรรทักวรชัยนะครับพี่สาวจากตั้งแดนนะครับ FC ทุกคนนะครับประวาสิเป็นแม่ชวีวันแม่แคทที่ support ที่ให้กำลังใจผมด้วยดีเสมอมาทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณแม่มอบให้มาคุณพี่มอบให้มาจะได้ขอให้เด็กกลับขึ้นเป็นร้อยล้านพันล้านขอให้มี สุขภาพแข็งแรงเด้อนะครับผมอ่ะ กินข้าวลูกอ่ะ
ไอ้กินเขาลูก
เบิ่งดูมึงกินคู่กินข้าวดูเอานั่งขัดสมาธิดี
กินเขากินเขา
มือหนาบนกล้อง
ๆดี เอา
หลายๆเด้อสี่วรชัย
<laughs> เอาไอ้พ่อนไอ้เพิ่นแนวเอาไอ้พ่อนไอ้เพิ่นแนว ไอ้โชคไอ้พ่อนเอาใส่ไอ้เพิ่นแนวพวกเพิ่นให้มาได้น้ำใจ
ผู้ขาขออวยพรให้ผู้ อันน้ำแรกก็อันขอขอบคุณอันหนุ่ม
น้ำโจ
บอสโจเด้ออันผู้เพิ่นให้ถ้าบ่มีบอสโจก็บ่ได้
บอสโจนะครับคันบ่มีบอส ก็สิผมก็สิบ่ได้
ก็คงสิบ่ได้มาไล่หลายปานนี้
มาไล่แบบนี้แม่นครับ ต้องขอบคุณผู้ให้โอกาส
ถ้าที่ให้ โอกาสลูกชายนี่ได้ไปยืนอยู่เทิงเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ผู้ขา ขอให้ FC ของวรชัยนี่ก็ มันหลายๆคน
จะให้ไหมล่ะ
มีแฟนคลับ เว้าบ่ออก
น้ำตาสิออก
ภูมิใจหลายเว้าบ่ออกภูมิใจหลาย
ยายโมว่าเด้อ
เว้าบ่ออกภูมิใจหลายอะขอให้คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นแหละ
อืม ครับ
มีชื่อเสียงโด่งดังไปหนาเด้อมีแฟนคลับไปหลาย
สาธุ
มันจะเลื่อนไปนา
เอาไงอวยพรอวยพรให้เพิ่นได้เด้อ
มันจะเลื่ อน เด้อ บ่ตัวเอ้ยเพิ่น ดึงเข้าไปเป็นหมอลำนำ ขอให้เจ้าเจริญ รุ่งเรืองไปหน้าขอให้ได้รับงานผลงานได้หลาย ไปทางหน้าเด้อเจริญเจริญ
ครับ
โอ้
อืมอย่าแล้วบอกว่าเห็นแล้วย่านกล้อง
ไม่ยากหยังแต่แม่ก็เว้าบ่เป็นคือกัน เว้าบ่ออก
เราพอออก
ภูมิใจหลายใช่
ครับ
ใจหลาย
ขอบ คุณบอสโจ ผู้เพิ่นให้โอกาสนะครับ
เพิ่นได้รับงานได้หลาย
ขอบคุณ FC
เพิ่นได้รับ
ความฮักความแพงความเมตตา
ไปรางวัลเนี่ยแค่
ขอบคุณเอื้อยอ้าย อยู่ในทีมงานน้ำพร้อมนะครับ
งานเพิ่น
ทุกคนนะครับ เพื่อนร่วมงานในวงทุกคนพ่อครู่แม่ครู่อยู่ ผู้อยู่เบื้องหลังนะครับ ที่เฮ็ดให้ผมได้มีมื้อนี้นะครับ
มีกำลังใจ
นี่ได้ลูกปลาทู
มีกำลังใจให้มา